สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เราอยู่กับที่นะครับผมอู่โนตอะไหล่ซิ่งสุราษฎร์นะครับผม วันนี้เราจะพามาดูรถแข่งของอู่หนึ่งคันนะครับผมอันนี้ให้ดู หน้าอู่นะครับผม ก็มีรถมาจอดทำนะครับนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะอู่เล็ก ๆ นะครับผม บ้านทับท้อนนะครับผมแต่จริงใจนะครับผมนี่นะคันนู้ก็เป็นคัน รถที่อู่เหมือนกันนะครับผมแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ อันนู้เป็น3,000นะครับผมแล้วก็ อนุ ที่อยู่บน ลิฟต์นู้คือ19เป็นรถแข่งมาครับผมแต่ก็ยังทำอยู่นะแล้วก็คันนี้ก็อีก2คันก็รอมาทำฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมนี่ฮะ เราจะพามาดูนะครับผม vigo นะครับผมเนี่ย พามาดูรถแข่งคันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแต่ไป ลงเวลานะครับผมนี่นะฮะ เราพาไปดูรอบๆกันก่อนนะ ก็อยู่ติดถนนนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะ คันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะให้ดู body ภาพรวมภายนอกกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะว่า ประมาณไหนนะครับผม อันนี้ก็คือทำที่อู่มาเลยฮะ นี่นะฮะ เป็น vigo ซิ่งคันแรกนะครับผม นี่นะฮะ ทรงก็ประมาณนี้นะครับผม สายมุดๆไปเลยนะครับผมดูล้อนะฮะ ติดถนนนิดนึงครับผมนี่เสียงรถนิดนึงนะ นี่นะครับ ภาพรวมภายนอก อันนี้คือห้องเครื่องสวยงามแน่นอนนะ หม้อเบ็ดก็อยู่ข้างหลังเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับผมอันนี้คือไม่ได้แปลงหน้าเป็นหน้าเดิมๆนะครับผมแล้วก็อันนั้นคือกระจังดูสดนะฮะ นี่ก็ ทำสีปิดเรียบร้อยนะครับผมดูหล่อๆนะฮะ ก็ ล้อแม็กก็เป็นเฮน่านะครับผม ตัวใหม่นะฮะนี่นะ ขนาดยางก็265 35นะครับผม18นะครับ นี่นะฮะ ข้างหลังก็ เหมือนกันนะครับผม ขนาดยางก็เท่ากันนะ คันนี้เว้าคัดซีเรียบร้อยนะครับผม ส่วนช่วงล่างใช้เป็นโปรพัดนะครับเป็นตัวแข่งนะครับผม ก็คือทำไว้แข่งนะนี่นะ เท่าลองแหนบอะไรก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเว้าคัดซีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หม้อเบ็ดอยู่ข้างหลังนะครับผม ทำสี แดงแก้วนะครับ นี่นะฮะ อูโนตอะไหล่ซิ่งสุราษฎร์นะครับผมของดีบรรทับท้อนนะครับผมใคร สนใจไงหรือว่าสอบถามอะไรก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็เก็บคาร์บอนหนึ่งอันสวยๆครับผม กระจกก็คาบสแควร์ครับผมสีแดงนะครับผมนี่นะฮะภายในก็ยังไม่ทันได้ ทำอะไรนะผมเพราะว่ารถเพิ่งเสร็จนะ ทำสีเก็บอะไรเดี๋ยวก็รอเก็บนะผมอันนี้ผมถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ ดูภาพรวมก็รถเพิ่งเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไป ต่อที่ห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับผมเปิดมาอย่างว้าวนะครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับผมตั้งแต่ นี่ ตัวดูดสดก่อนนะครับผม อันนี้คือ ภาพรวมห้องเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างแต่ว่าข้างในนี่คือก็ ไม่สามารถบอกได้นะผมเพราะว่า มันเรื่องเจาะลึกเราค่อยไปว่ากันนะครับผมอันนี้คือถ่ายมาให้เราดูภาพรวม ที่เรามองเห็นได้จากภายนอกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เจ้าของรถนะครับผม นี่นะ บังซานไก่สดนะครับผม ตามนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือชุดงาน หม้อน้ำคือแผงแอร์ยกชุดนะครับผมของ NB นี่นะ เทอร์โบก็ F55 นะครับผมเข่าเฮดดง header ก็เก็บมาหมดแล้วนะครับผม คันนี้ปั๊มโยงนะครับ นู่นนะ พัดลมไฟฟ้า คือทำสวยด้วยแล้วก็แรงด้วยนะครับผมคันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลงเวลานะครับผมเดี๋ยวถ้าลงเวลาหรือว่าเห็นเวลายังไงเดี๋ยวเรามา ถ่ายเพื่อนๆรับชมอีกทีเจาะรายละเอียดเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ว่าสาย vigo เราก็ จะได้รู้นะผมว่าต้องทำประมาณไหนนะครับผมนี่ก็สวิตช์ burn เช็ดนะครับผม นี่นะเทอร์โบโคตรใหญ่อะ ลูกเบลเลอร์เครื่องซิ่งเต็มตัวนะครับ นี่ โคตรหล่อครับตัวจริงสีโคตรสวยแล้วในกล้องผมไม่แน่ใจว่ามัน ชัดหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยถ้าให้ดูเนี่ยถ้าได้แสงได้อะไรดู โคตรเงาครับ เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้ ล้างอย่างละเอียดนะครับผมพวกชุบโครเมียมนะครับ ข้างในก็มีแค่เบาะยังเบาะตัวเดียวนะครับผม เนี่ย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดห้องเครื่องเพราะว่า เอาที่ว่าเราเห็นชัดเจนก่อนนะ เนี่ย เป็นรถซิ่งคันแรกที่เพิ่งทำเสร็จนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลงเวลาอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่คิดว่าเวลาต้องมีแน่นอนนะคันนี้ นี่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะเราก็ถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมว่าเผื่อเพื่อนๆท่านใดแต่งสาย vigo หรือว่า อะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าต้องการทำอะไรแต่คันนี้มันก็คือ เครื่องซิ่งครับชุดไฟดีแม็กก็คือทุกอย่างภายในนั้นก็เยอะมากครับ ช่วงลงช่วงล่างคือต้องเก็บทุกจุดนะครับ โดย ประมาณนี้ก็ น่าจะเยอะนะครับผมงบประมาณ ก็ลองถามกันได้นะครับผมหรือว่า สนใจก็ ทักมาที่อู่โน้ตได้นะครับผมเบอร์โทรอะไรเฟซเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเราลงเวลาอะไรเต็มที่เดี๋ยวเราค่อย พากลับมาถ่ายแล้วก็ มาจัดแจงรายละเอียดกับเจ้าของอู่ทีนะครับผมว่า มันมีอะไรจุดตรงไหนหรือว่า vigo เราต้องแก้ประมาณไหนอะไรยังไงที่ว่าจุดตรงนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ถ่ายรีวิวเพื่อนๆได้รับชมนะครับผมโอเคครับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ